ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เก่าเราจะมาพูดถึง Playstation ห้า แล้วกัน Playstation ห้า มาแล้ว แล้ว Play สี่ จะไปปะ ในที่สุดนะคะ สิ่งที่นักเล่นเกมรอคอยกันอย่างยาวนานก็ได้วางตลาดแล้ว เครื่องเล่นเกมคอนโซลเจนล่าสุดนั่นก็คือ เพลย์ ห้า นั่นเองค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่ามันเป็นกระแสหลัก หนักขนาดนี้คือมันดังเปรี้ยงป้างหนักขนาดนี้ในหลายเรื่องนะ คือออกมาแบบจำนวนสินค้าไม่พอบ้าง ปัญหาล็อตแรกใช่ไหม นะแล้วก็อย่างที่นักเล่นชาวไทยเนี่ย ซึ่งทางโซนี่เนี่ยเขาก็ อาจจะมองว่าเราเนี่ยเป็นโลกที่สาม <laughs> เขาก็เลยจำเป็นต้องป้อนสินค้าล็อตแรกลงสู่ตลาดหลักก่อน เช่นอเมริกาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็ทำให้นักเล่นเกมบ้านเรา Wait a minute <laughs> รอไปก่อนนะคะ อืม ก็ต้องรอต่อไป อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะ สองสาม เดือน หรือว่านานกว่านั้น แต่สำหรับคนที่รีบก็ยังมีเนาะ เพราะเขาก็นำเข้ามาขายเองบ้าง หรือบางคนเนี่ยก็ยอมยอมแบบหิ้วมาเลยอะเออ นะคะ นักเล่นเกมที่รีบเนี่ยเขาก็ยอมแลกกับมูลค่าที่มากขึ้นเกือบเท่าตัวจากราคามาตรฐาน เพื่อที่ซื้อมาที่เขาอยากจะเล่นนั่นเองค่ะ เกาลัดเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่าการซื้อก่อนซื้อหลังซื้อมาเท่าไหร่เครื่องหิ้วเครื่องศูนย์จะเป็นอย่างไร เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้น จะดีหรือจะเสียหรือจะอะไรเราไม่พูดนะ เพราะว่าทั้งนี้เนี่ยมันคือความพอใจของแต่ละบุคคล เราพร้อมเรามีกำลังพอ เราก็อยากจะได้ PlayStation ล่าสุดของคนอื่นใช่ไหม ต่อมา เกาลัดเนี่ยยังจะไม่พูดถึงเรื่องสเปคหรือความสามารถหรือปัญหาของ เพลย์ ห้า เลย แต่อย่างไรที่เขามีปัญหากัน เพราะตัวเกาลัดเองเนี่ยก็ยังคงได้ดูแต่รูปอะดูแต่คลิป ดูแต่รูป เพราะของจริงก็ยังไม่เห็น material เราก็ยังไม่เห็นไง เออ เราก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบอะไรไม่ได้ เราไม่เคยจับอะเออ แต่สิ่งหนึ่งนะจากประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเกาลัดเนี่ยยืนยันได้ว่าข้อดีที่สุดของแบรนด์โซนี่นะคะ ก็คือการเลือก material หรือว่าวัสดุที่ทำออกมาโดยเฉพาะ ด้านนอกนะ ซึ่งการออกแบบของแกเนี่ย แกเนี่ยส่วนใหญ่แกจะเนียบมากเรื่องเก็บขอบอะ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยอะ เออโซนี่อ่ะเขาจะเป็นแบรนด์ที่เขาเลือกวัสดุ พวกวัสดุพวกเนี้ยค่อนข้างดี อืมทำให้การออกแบบมันดูสวยงามด้วยด้วยอาจจะแบบ คือคือเขาเน้นแบบเรียบหรูดูดีอะสไตล์ของโซนี่เขาจะเป็นแบบเนี้ย บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ชอบการออกแบบของ Play ห้า เลย แต่เชื่อว่าเก่าละเชื่อว่าตัวจริงเนี่ย เนื้องานตัว Material น่าจะดีมากๆ ตัว Material ของเขาอะค่ะ อันนี้คือการเดานะคะ จากประสบการณ์ที่เคยใช้มา อย่างที่กาลัดบอกนะคะ คือ Sony เนี่ยเขาเอา เพลย์ ห้า เนี่ยมาแลกกับแบรนด์ Loyalty เลยนะ ความเชื่อถือในแบรนด์ของเขาอะค่ะ การที่ยอดจองของ Play ห้า ออกมาถล่มทลายเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเครื่องรุ่นนี้คือเครื่องที่ดีที่สุดและจะประสบความสำเร็จที่สุดของซีรีส์นะคะ Playstation ในซีรีส์ของเขา แต่มันคือความจงรักภักดีของแฟนๆที่มีต่อ Playstation ค่ะ นะแล้วก็ความสำเร็จนะ Play สี่ เนี่ย คือตอนนั้น Play สี่ประสบความสำเร็จแล้วก็บวกกับการตลาดที่เปิดตัวพร้อมกับการเล่นเกมของ Play สี่ ค่ะ ก็ทำให้ Play ห้า เนี่ยกลายเป็นเครื่องเล่นเกมที่มีเกมเริ่มต้นเจ๋งๆมากพอที่จะเรียกร้องความสนใจได้จากคนทั่วโลกนั่นเอง ปัจจุบันนะคะ พฤติกรรมการเล่นเกมของผู้เล่นสายคอนโซลเปลี่ยนไป คือเราเนี่ยสามารถสนุกกับเกมนั้นๆได้นานๆ ถ้าเกมนั้นเนี่ยทำออกมาดีแล้วถูกใจเราจริงๆ ปัญหาเรื่องความใหม่เก่าของเกมเนี่ยมันน้อยลงละ เพราะเราเนี่ยก็ยังคงเห็นหลายคนเนี่ยยังเล่น Bloodborne หรือหลายคนก็ยังเพลินอยู่กับแดนคาวบอยของ Red Dead อยู่นั่นเอง เกาลัดเนี่ยไม่ได้มองว่า เพลย์ ห้า จะแสดงภาพได้เลิศเลอกว่า เพลย์ สี่ ขนาดไหนนะ เพราะในส่วนนี้สิ่งที่จะให้ เพลย์ ห้า แสดงพลังกราฟิกที่แท้จริงอ่ะมันต้องขึ้นอยู่กับทีวีของผู้เล่นด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ ซึ่งเท่ากับว่าการ อันนี้มันก็ต้องเป็นการลงทุนใหม่อีกอะและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือกราฟิกที่มาจาก เพลย์ สี่ สำหรับเราก็เราว่ามันก็โอเคแล้วแหละ มันก็ดีมากพอแล้ว แต่ก็แล้วเนี่ยมองและตั้งความหวังไปที่ว่าระบบการเล่นของเกมใน Gen เพลย์ ห้า มากกว่า ว่าเขาเนี่ยจะพัฒนาไปในทิศทางที่มีอะไรเพิ่มมากกว่านี้ หรือจะหยุดแค่ที่ อาร์ พี จี Open World แล้วก็ทำ cutscene เรื่องราวสวยๆ เป็นสูตรสำเร็จไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่กำลังมองเห็นสำหรับ Playstation ห้า การผลิตและ เกมพวกระดับ เอ เอ อ่ะ คือระดับแบบ เอ เอ Big Big อ่ะ มันต้องใช้แบบทุนสร้างมากมายเกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้พัฒนาขาดทุน แถมไม่มีใครเนี่ยสามารถจะการันตีได้ว่าเกมระดับ เอ เอ เนี่ยนะ จะทำให้แบบ เงินน่ะ มันกลับไปที่ผู้ผลิตได้อะ เออ มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ ที่ทำให้เกาลัดมองเห็นว่า เพลย์ ห้า ที่เราเคยเห็นอะ เพราะที่ผ่านมาคือหลายเกมมันพิสูจน์แล้วว่า บางเกมอะทุนมันไม่ต้องสร้างสูงส่งมากมาย แต่มันสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ถ้ามันถูกใจตลาดมากพอ อย่างที่ เราเคยเห็นปรากฏการณ์ที่เห็นในหลายๆเกมของ Nintendo Switch นะคะ เช่น Animal Crossing เป็นต้นเนี่ย อยู่ดีคือถ้ามันถูกใจมันก็ตูมขึ้นมาเลย หรือหลายๆเกมแบบ เรากลัวมากจะเป็นการเล่นเกมแบบเติมเงิน ในกันดั้มออนไลน์หรือว่าเกมกันดั้ม Battle Operation บน พี สี่ หรือว่า Genshin Impact ในคอนโซลอะไรเงี้ยที่สามารถทำเงินได้มากกว่าเพื่อเทียบเมื่อเทียบกับต้นทุนนั่นเอง ในมุมมองของกลันนะคะ เกมระดับ เอ เอ เนี่ยอาจจะน้อยลงในยุคของ เพลย์ ห้า เมื่อเทียบกับ เพลย์ สี่ อ่ะ นะแล้วก็เกมอินดี้อาจจะมากขึ้นเพื่ออาจจะเป็นการทดลองตลาด แล้วก็จะอัพประสิทธิภาพเครื่อง แล้วก็ คุยโวหนักหนาเพื่อ เราก็จะเห็นค่ายเกมใหญ่ๆนะคะเออออกมาแบบ คือออกมาออกเกมระดับ เอ เอ อ่ะสองปีต่อหนึ่งเกม อาจจะเพราะว่าแบบโซนี่เป็นผู้แบกความรับผิดชอบด้านดึงดูดเกมระดับ เอ เอ ไว้กับตัวอะไรเนี่ย อย่างน้อยก็น่าจะเป็นปีละหนึ่งเกมเพื่อรักษาแบรนด์ loyalty ของตัวเองนั่นเอง เราจะไม่เห็นเกมใหญ่ที่แบบว้าวตั้งแต่แรกพบหรอกนะ ก็พาเลทกันออกมาเหมือนยุค เพลย์ สี่ มาในตอนนั้นนะแต่ก็เชื่อว่ามันก็จะมีเกมทางเรื่องเยอะขึ้นอ่ะ แล้วก็พร้อมกับการรีเมค remaster จากซีรีส์สุดสำเร็จในยุค เพลย์ ทู เพื่อประหยัดต้นทุนแล้วก็การันตีแฟนเก่าด้วยเนาะฐานแฟนเก่าของเขา ซึ่งในเวลานี้เกาลัดถ้าถามนะว่า เพลย์ ห้า พร้อมหรือยังสำหรับเกาลัด หรือพร้อมไหมสำหรับคนอีกหลายคนนะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงผลัดเจนนะเออเราก็จะเห็น เกมออกมาตรงกลางไง มันก็เลยเป็นเกมที่ยังอยู่ระหว่าง เพลย์ สี่ กับ เพลย์ ห้า ที่สามารถมันยังรองรับระบบได้กันอยู่อะไรเงี้ย ส่วนตัวเก่าแล้วเนี่ยก็คงรอรอราคามาตรฐาน ความนิ่งนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยนักเล่นเกมส่วนใหญ่รวมถึงตัวเกาลัดก็ต้องเปลี่ยนเจนไปตามกาลเวลาอยู่ดีอะค่ะ อืมถึงแม้เกาลัดยัง ยังคงรัก เพลย์ สี่ อยู่ก็ตาม ก็คงจะต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา อืม โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ